วิธีการทำรูปพวงกุญแจสัตว์เลี้ยงน่ารักง่ายๆ โดยไม่ต้องโหลดแอปไปดูกันเลย หนึ่ง เข้าที่ Google Chrome ได้เลย หลังจากนั้นพิมพ์คำว่า Gemini หลังจากนั้นจะเจอเว็บ Gemini คลิกเข้าไปได้เลย จะมีไอคอนรูปบวกทางด้านล่างซ้ายให้กดที่ไอคอน กดคลิกที่อัปโหลดไฟล์เพื่อเลือกรูปภาพ หลังจากนั้นให้เอาข้อความที่อยู่ใต้คอมเมนต์มาวางที่ช่องข้อความ ให้กดคลิกที่จุดสามจุด แล้วเลือกที่รูปภาพ หลังจากนั้นให้กดส่งข้อความได้เลย แล้วรอ เอ ไอ เจนสักครู่ วิธีการเซฟรูปภาพกดคลิกที่รูปภาพจะขึ้นไอคอนดาวน์โหลด กดโหลดได้เลย เพียงเท่านี้ก็ได้รูปโมเดล พวงกุญแจสัตว์เลี้ยงสุดน่ารักแล้ว ใครที่ชอบทริคดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ